สวัสดีครับวิหารย์ ชาแนล นะครับเด้อ มื้อนี้มารีวิว สวนพี่น้องครับ หลังจากปลูกข้าวโพดไว้ ก็ ไข่แน่พี่น้องใหญ่แล้ว ใกล้สิออกดอกกันเด้อ นี่ก็ได้ เกือบเกือบยี่สิบมือแล้วครับ น่าจะยี่สิบกว่ามืออยู่พี่น้องจำผิด ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ นี่จำผิดพี่น้องข้าวโพดหวาน มันแห้งแล้งหลายพี่น้อง มันแห้งหลาย ต่อน้ำ <coughs> ก๊อกมามาหดเอาพี่น้อง อยู่อำเภอบ้านแพ้วเนี่ยฝนบ่ตกเลยพี่น้อง มันตกเป็นบางบางจุดบางช่วงนะ เนี่ยพี่น้องครับ หนาสิรอดอยู่พี่น้องครับ หนาสิรอดอยู่หนาสิรอดอยู่ นี่มีต้นแคพร้อมพี่น้อง ปลูกต้นแคไว้ ปลูกต้นแคไว้ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะพี่น้องนะนี่ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวพร้อม <coughs> ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวไว้ คือกันพี่น้อง ไล่เลี่ยกัน อันนี้ก็สิบกว่ามือ นี่ก็ใกล้สิออกดอกแล้วพี่น้องครับ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ข้าวโพดข้าวเหนียว ปลูกรอน้ำฝนพี่น้อง รอน้ำฝน ฝนก็บ่ตก ตกทีเดียวหายจ้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่แตงไทยเลยพี่น้องเด้อ ปลูกแตงไทยไว้พร้อม เนี่ยแตงไทยแตกแตกนอแล้วพี่น้อง นี่แตกนอแล้ว แตกนอแล้วเด้อ น่าสิได้กินอยู่พี่น้องแตงไทย มันมักดินแนวนี้ เนี่ยดินแนวนี้ คงสิงามอยู่พี่น้องครับ รดน้ำไว้ ผักบุ้งขึ้นหลายๆพี่น้องที่บางนี่ เป็นดินนั่นพี่น้องเลื่อนเคลื่อนอย่างละดินผุวะ แข็งๆอ่ะพี่น้อง ปลูกอย่างก็ยาก ใครได้ปลูกผ้าน้ำหอมอ่ะคืออยู่เนี่ยปลูกผ้าน้ำหอมได้ ได้ห้าหกเดือนพี่น้อง ขึ้นดีขนาด ปลูกต้นแค่ก็ขึ้นพี่น้อง ต้นแค่ก็ขึ้นได้นี่ปลูกบักอือ อือก็มีบักอือได้สองพุ่มพี่น้อง นะอันนั้นนี่ต้นหนึ่งอันนี้สามต้นพี่น้องอันนี้สามต้น ปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้ไว้ได้กิน ปลูกพร้าวน้ำหอมมื้อนี้เอาบักฮุงมาลงพี่น้องนี่ นี่บักฮุงพี่น้องเอาบักฮุงมาลงกับบักเขียบ บักเขียบลงได้โดนแล้วล่ะพี่น้องหัวได้ไง บักเขียบเอ่อบักกระเจี๊ยบ ลงพร้าวน้ำหอมไว้ นี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดสวนไม่ได้กินพี่น้องว่าได้ซื้อเขา ก็ช่วงนี้บ่ได้บ่ค่อยได้ให้งานก่อสร้างอ่ะก่อสร้างอ่ะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อบ่มีคลิปอย่างพี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ ถ่ายสวนกันแล้วพี่น้องครับ นี่แหละครับ น้องขอจบคลิปสำนี้เด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิหารย์ ชาแนลแน่ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ